อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดี ส่งถึงท่านผู้ชมด้วยมิตรภาพและไมตรีที่ดีงาม ด้วยความปรารถนาดี เชิญชวนทำบุญสร้างกุศล ด้วยการศึกษาเรียนรู้ธรรมเชิงบูรณาการ เสนอเรื่องชัยชนะที่ดีมีความสุข เราจะเห็นการแข่งขันในการเล่นกีฬา จุดหมายปลายทางก็คือชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดก็ตาม ขณะเดียวกัน เราดำเนินชีวิต เราก็อยากมีชัยชนะในการทำงานคือประสบความสำเร็จ หรือทำกิจกรรมการน้อยใหญ่อะไร เราก็ต้องการชัยชนะคือไปถึงเป้าหมายนั่นเอง แต่ชัยชนะทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเราไม่เข้มแข็งพอ ถ้าเรากำลังไม่ดีพอ ซักซ้อมไม่ดีพอ การพ่ายแพ้ก็อาจจะเกิดขึ้น หรือความเสมอเท่าเทียมกันก็อาจจะมี แต่วันนี้เป็นชัยชนะที่อยู่ในตัวของเราเอง เป็นความคิด เป็นความนึก หรือเป็นการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อเอาชัยชนะสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้เกิดความสุขกับตัวเรากับคนรอบข้าง มีอะไรบ้างเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน 1. ความเคารพชนะใจผู้ใหญ่ แน่นอนชีวิตเราต้องพบปะกับผู้ใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ จะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน หรือคนต่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันก็ตาม ก็จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเราหรือเท่ากับเรา เพราะอยากเอาชนะใจคนเหล่านี้ให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คือกายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวาน จิตใจอ่อนโยนสุขุมหนักแน่น เราจะชนะใจผู้ใหญ่ทั้งหลาย เรียกว่าให้เป็นคนมืออ่อน คำว่ามืออ่อนคือเป็นคนที่ไหว้ได้ เคารพได้ อ่อนน้อมถ่อมตนได้ มีสัมมาคารวะไปลามาไหว้ อย่างนี้เรียกมีความเคารพชนะใจผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็จะเอ็นดูคนที่มีความอ่อนน้อม คนที่รู้จักผู้ใหญ่ คนที่รู้จักกาละเทศะ เวลาควรพูด เวลาแสดงความคิดเห็น เวลาทำงาน เวลาเล่น เวลาสนุกสนาน แบ่งสรรปันส่วนเวลาให้เป็น รู้จักเคารพ รู้จักพูด รู้จักแสดงความให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อเรารู้จักให้เกียรติคนอื่น เราก็จะรับเกียรติ รับไมตรี ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงช่วยเหลือสงเคราะห์ แต่ถ้าเราทำตัวน่าเกลียด กิริยาไม่งาม การพูดก็ไม่เพราะ การกระทำก็ไม่เหมาะสม ไม่มีความเคารพข้ามหัว นะ ไม่เห็นหัวเห็น ไม่เห็นหัวเห็นหางผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าข้ามหน้าข้ามตา มันก็ดูไม่ดี เพราะฉะนั้นอยากเอาชนะใจผู้ใหญ่ ให้มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะความเคารพอ่อนน้อมเป็นเสน่ห์ของชีวิต ส่วนความกระด้างกระเดืองกระดกกระเดก กิริยาหยาบคายแข็งกระด้าง เป็นเสนียดของชีวิตนั่นเอง 2. ความจริงใจชนะใจญาติมิตร มิตรสหายที่เป็นเพื่อนกันท่านผู้ชม สิ่งที่เพื่อนต้องการมากที่สุดก็คือความจริงใจ ไม่จริงโจ้ ช่วยก็ช่วยจริง แม้จะเหนื่อยก็ร่วมทุกข์กับเพื่อน เวลาสนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใสร้องรำทำเพลงมีความสุข ก็ร่วมกับเพื่อน ไม่ทอดทิ้งเพื่อน ทั้งสุขทั้งทุกข์เขาเรียกว่าจริงใจจริงจัง คำว่าจริงใจก็คือไม่ทอดทิ้ง เอาใจเพื่อนมาใส่ใจเรา เข้าใจเพื่อนเห็นใจเพื่อน และก็ปลุกปลอบเพื่อน และก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้ และที่สำคัญเพื่อนจริงใจก็ต้องเบรกเพื่อนได้ เตือนเพื่อนได้ ห้ามปรามเพื่อนได้ เป็นธุระจัดหาแทนเพื่อนได้ ไหว้วานได้ทุกเรื่องเลย นั่นคือความจริงใจ ต่อมาเพื่อนที่ดีก็มีความจริงจัง คำว่าจริงจัง ก็คือตั้งใจ เอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้ง นะ ช่วยเหลืออย่างจริงใจจริงจัง แม้จะค่ำมืดจืดตา แม้จะต้องใช้เวลานาน แม้จะต้องใช้เวลาการเดินทางไกล แม้จะต้องอดตาหลับขับตานอน นั่นคือความจริงจัง ที่จะช่วยเพื่อน เพราะฉะนั้นอยากเอาชนะใจเพื่อนให้มีความจริงใจและจริงจัง เราก็จะได้น้ำใจและไมตรีกับเพื่อน เขาก็จะช่วยเหลือเราได้เต็มที่ เขาจะปกป้องสนับสนุนเราได้เต็มกำลัง เขาจะได้ส่งเสริมสนับสนุนเต็มความสามารถ 3. ความอ่อนน้อม ชนะใจคนทั้งหลาย มันความอ่อนน้อมเนี่ย น้อมกาย เขาก็มีความเกรงใจ น้อมวาจาเขาก็มีความชอบใจ น้อมใจคือเป็นคนเรียบร้อยสุขุมมีมารยาทดี ก็ชนะใจคนที่อยู่รอบข้าง เรียกว่าผูกใจคนได้เพราะมีไมตรี ผูกใจคนที่ดีเพราะเป็นคนมีน้ำใจ เรียกว่าอ่อนน้อม เพราะฉะนั้นคำว่าน้อมนี่มีอยู่3อ่อนท่านผู้ชมทั้งหลาย อ่อนที่กายอ่อนที่วาจาและอ่อนโยนที่จิตใจ คนทั้งหลายก็รัก ชนะใจเขาอยากถามไถ่เขาอยากร่วมกิจกรรมเขาถามถึงเขาอวยพรดีแม่แหนมแถมของฝากไปให้ด้วย เห็นไหมชนะใจเพราะเขาเป็นคนอ่อนน้อม 4. ความเมตตาชนะใจสัตว์เลี้ยง สัตว์ที่เราเลี้ยงท่านผู้ชมทั้งหลายสังเกตดู ถ้าเราเป็นคนมีเมตตาเป็นคนรักสัตว์เนี่ย สัตว์เขาก็จะรักเรา เป็นเพื่อนเรา เป็นเพื่อนเล่น เป็นเพื่อนดึกดึกเดินเดิน นะ เป็นเพื่อนคลายเหงาเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนกิน เป็นเพื่อนนอน อุ้ยเป็นเยอะแยะเลยสำหรับคนที่รักสัตว์หรือเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นจะเอาชนะใจสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายให้มีเมตตาเมตตาคือความรักความปรารถนาดี อาจจะดุบ้างเป็นธรรมดา เพราะว่าสัตว์บางประเภทก็อาจจะดื้อบ้างก็มีการสอนการแนะกันบ้างเป็นธรรมดา แต่ถึงอย่างไรคนที่เลี้ยงสัตว์เขาก็รักสัตว์อยู่แล้วมีเมตตาเอื้ออารีสงเคราะห์ช่วยเหลือ นะพูดกับเขาด้วยดี ดูแลเขาด้วยความเรียบร้อย ทั้งสุขภาพกาย ของสัตว์เลี้ยงของเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็บรรเทารักษา ร้อนหนาวก็ต้องดูแลอยู่ดีเพราะฉะนั้น อยากเอาชนะใจสัตว์ให้มีเมตตาเอื้ออารี 5. ความซื่อสัตย์ ชนะใจคนรัก คนที่รักเนี่ย หมายถึงสามีภรรยา หมายถึงแฟนกัน หรือหมายถึงเพื่อนรักกัน นะเพื่อนร่วมงานก็เป็นคนรักก็ว่าเพื่อนร่วมงานก็รักแบบ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมกิจกรรมเพื่อนร่วมชุมชมรมเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมอุดมการณ์ นะเพราะฉะนั้น คำว่าเพื่อนรักหรือคนรัก หรือในครอบครัวก็ตาม หรือหน่วยงานองค์กรก็ตาม ให้มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง เราก็จะดูแลตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ทำตัวเราให้ดีขึ้นทั้งกายทั้งจิตทั้งชีวิตทั้งวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำวิธีดำเนินการชีวิตและการทำงานของเราให้ปรับเปลี่ยนให้ดีเพราะเราซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อมาซื่อสัตย์ต่อบิดามารดา เคารพท่านให้เกียรติท่าน แม้เราจะเป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่มเป็นสาวความเคารพก็อย่าให้มันลดน้อยถอยลง หรือพอทำงานมียศมีศักดิ์แล้วความเคารพอ่อนน้อมซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ก็อย่าให้มันน้อยลงเพราะหลายคนนี่น้อยลง ไหว้พ่อแม่ไม่ได้ นะถามไถ่ไปมาหาสู่ไม่ได้เพราะเพียงแต่ไปหลงว่าตัวเองมียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าพ่อแม่ กลัวที่ว่าจะน้อยใจกลัวว่าจะเสียศักดิ์ศรีอย่าไปคิดเช่นนั้นเป็นการคิดผิดเพราะถ้าไม่มีพ่อแม่นะวันนี้เราก็ไม่มียศมีศักดิ์ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีคนยกยอปอปั้นหรอก เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพท่านให้เกียรติซื่อสัตย์ท่าน ทุกช่วงตอนของชีวิต แม้เราจะมียศมากมีเงินมากมีตำแหน่งมากก็ตามความอ่อนน้อมถ่อมตนความซื่อสัตย์จริงใจต่อพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดีเพราะคน เหล่านั้นรักเรามาก ถามว่าเราจะรักท่านมากไหมตอบไม่ได้ แต่เชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่รักลูกของตัวเองมากกว่าที่ลูกจะรักท่าน เพราะท่านเคยเป็นทั้งลูกเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ท่านให้ชีวิตเราให้การเลี้ยงดูให้กำเนิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนทั้งหลายบนโลกใบนี้ มันจึงไม่แปลกที่ท่านจะต้องรักเรา เราก็ควรที่จะรักตอบแทนท่านเช่นเดียวกัน รักสามีภรรยาก็ต้องซื่อสัตย์ต่อกันไม่มีนอกไม่มีในไม่มีลับลมคมใน มีเรื่องทุกข์ใจก็พูดปรึกษาหารือหาทางออกทางเลือกที่ดี มีเรื่องสมหวังสนุกสนานก็เล่าให้ฟังแต่พอดีชวนทำความดีซื่อสัตย์ และก็จริงใจจริงจัง ต่อครอบครัวต่อคนในครอบครัวเป็นธุระจัดหา นะบริการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรียกว่ามีความซื่อสัตย์ต่อคนในครอบครัว ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานองค์กรที่เราทำเพราะให้เงินให้งานให้ชีวิต ให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อองค์กรหน่วยงานทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละรักองค์กรรักหน่วยงาน รักเพื่อนร่วมงานรักงานที่ทำรับกิจกรรมที่เราปฏิบัติ เรียกว่าทำงานที่เราชอบและก็กรุณา ทำใจให้ชอบกับงานที่ทำ คือทำงานที่รักและต้องรักงานที่ทำด้วย ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน่วยงานและองค์กรของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อชุมชนสังคมสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความจงรักภักดีเคารพกฎหมายใส่ใจกติการักษาสิ่งแวดล้อมสืบสานประเพณีวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้มีความซื่อสัตย์อยู่ในหัวใจ เราก็จะ ชนะใจคนที่เขารักเรา 6. ความรัก ชนะใจศัตรู คนที่โกรธเราคนที่แค้นเรา คนที่ชิงชังเรา คนที่ปองร้ายเรา เรามีความรักคือความเมตตาแผ่เมตตาไม่เบียดเบียนไม่ดูถูกไม่กลั่นแกล้งไม่จองเวรจองกรรมให้อภัยซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนขอให้คุณเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอให้คุณอยู่รอดปลอดภัยขอให้คุณประสบความสำเร็จนั่นคือความปรารถนาดีต่อศัตรู เพราะในโลกนี้โบราณว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ คนที่รักเราเนี่ยจริงๆนะมีเยอะท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่คนที่ชังเราน่ะมีน้อย เราก็จะไปทุกข์ใจกับคนน้อยๆจำนวนน้อยที่เขาชังเราเขาว่าเราอย่างนั้นเขาตำหนิเราอย่างนี้ จริงๆถ้ามันเป็นจริงเราก็ยอมรับแค่นั้นเองแล้วก็ปรับมันก็ดีไม่ต้องไปฝืนความรู้สึกตัวเอง หรือถ้ามันไม่จริงเขารู้อีกด้านหนึ่งที่มันไม่ถูกต้องเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตีโพยตีพาย สิ่งดียังไงยังไงก็ดีเพียงแต่คนไม่กี่คนไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องท้อแท้อ่อนแอและอ่อนไหวมุ่งมั่นกระทำและทำความดีต่อไปอย่างน้อยเราก็รู้คนที่รักเราคนที่ปรารถนาดีกับเราเขารู้เขาเห็นมันก็เพียงพอแล้วท่านผู้ชมเสียเวลาที่จะต้องไปอธิบายให้คนนู้นคนที่สองที่สามที่สี่ ให้เขารู้เองดีจะมีค่าดีกว่าเราโฆษณาว่าเราดี เพราะฉะนั้น ความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่โลกปรารถนาต้องการและอยากได้มาก ทำให้คนช่วยกันสงเคราะห์กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไม่ดูถูกเชื้อชาติศาสนากันเคารพให้เกียรติเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นเพื่อนร่วมสถาบันเป็นเพื่อนร่วมชาติศาสนาก็เคารพให้เกียรติจริงใจไม่เป็นศัตรูเพราะคำว่าศัตรู มันมีแต่เสียแต่ถ้าเป็นมิตรมีแต่ได้ ข้อที่7ความเชื่อฟัง ชนะใจคุณครู ครูทั้งหลาย เราอยากให้คุณครูรักเราสบายใจมีความสุข ลูกศิษย์ทั้งหลายก็ต้องเชื่อฟังครู เพราะครูเป็นพ่อแม่คนที่สอง ที่ท่านเสี่ยมสอนเราฝึกเราอบรมเราดุด่าเราเฆี่ยนตีเรา นะจ้ำจี้จ้ำไซ ก็เพราะครูนั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลายอาตมาเชื่อว่าหลายคนหลายท่านที่ฟังอยู่ ท่านได้ดีวันนี้เพราะท่านมีครูเมื่อวันโน้น ท่านสอนเราให้อดทนท่านสอนเราให้มีความขยันให้มีความรับผิดชอบ ให้เป็นคนมีน้ำใจให้เป็นคนจริงใจจริงจัง ท่านจึงได้ความสำเร็จมีเงินมีงานมีบ้านมีกิจการมีครอบครัวมีความสุข นะทำสิ่งที่ตัวเองแล้วมีความสุขไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความสุขให้มันเท่ากับคนอื่นหรอกท่านผู้ชม แม้แต่น้ำหนักเรายังไม่เท่าเขา เกียรติเราก็ยังไม่เท่าเขาสัดส่วนไม่เท่ากันและจะให้ความสุขมันเท่ากันได้ยังไงทำแสวงหาความสุขให้มันเท่ากับเราเท่ากับความรู้สึกเท่ากับ ฐานะเพศ กำลังที่เรามีเนี่ยมันก็พอดีแล้ว นะความสุขเป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบกับเราเมื่อวันวานเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละครับความสุขเรายิ่งใหญ่กว่าอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นชนะใจครูก็ให้เชื่อฟัง เคารพเกรงใจ นะทำกิจกรรมงานส่งทันการบ้านทำโครงการทันเวลา เข้าร่วมกิจกรรมทันเวลาครูชื่นใจครูชื่นจิต ครูมีความสุขเมื่อครูมีความสุขอานิสงส์บุญก็ส่งไปถึงลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายให้เจริญให้รุ่งเรืองให้ก้าวหน้าแต่อย่าลืมว่าเมื่อได้ดีอย่าลืมครูที่เคยสอนเมื่อได้ดีอย่าลืมโรงเรียนที่เคยร่ำเรียน กินนอน ย้อนไปตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์สถานศึกษาเพื่อส่งเสริมจิตเราให้ยิ่งใหญ่และมีความสุขอีกมุมมองหนึ่งได้ ความกตัญญูชนะใจพ่อแม่ เปรียบพ่อแม่เช่นโคมทองส่องชีวิตช่วยชี้ทิศช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์มอบความรักให้ความรู้ชูชีวัน ลูกจักมันกตัญญูรู้คุณเอ่ย โบราณก็สอนต่ออีกว่า เลี้ยง ปลูกพืช ยังหวังว่าจะกินดอกกินใบกินผล ใช่ไหมพืชบางประเภทก็หวังที่จะกินใบ <laughs> ประเภทพืชผัก ประเภท ที่จะเป็นไม้ยืนต้นก็หวังว่ากินเป็นผลกินลูกของมันเห็นไหมโบราณว่าหว่านปลูกพืชหวังจะกินผล ชุบเลี้ยงลูกหลานที่เป็นคนหวังว่าจะได้น้ำใจ ตัวน้ำใจนี่ คือความกตัญญูกตเวที กตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทน หลายคนก็ไปเข้าใจแต่คำว่ากตัญญูแล้ว ก็รู้แล้วไงว่าพ่อแม่มีคุณให้เกิด ก็รู้แล้วว่าพ่อแม่ส่งเสียให้เรียนหนังสือ ก็รู้แล้วว่าพ่อแม่ให้ปัจจัยสี่ก็รู้แล้วว่าพ่อแม่สอนให้เป็นคนดี ก็อ้างแต่แค่นี้ แต่ลืมต่อเนื่องไปว่ากระตะเวที สำนวนไทยมักจะทิ้งคำ ที่ถัดกันไปไว้ท่านผู้ชมทั้งหลายละไว้ฐานที่เข้าใจเพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้ให้ครบกตัญญูกระตะเวที เป็นสิ่งที่มีประโยชน์คุณค่ามหาศาลเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นกตัญญูรู้คุณ ต้องกตะคือตอบแทน ถ้ารู้เฉยๆเนี่ย มันก็รู้สึกดีมีค่านะ แต่มันยังไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้าเราพูดกันเฉยๆว่าพ่อแม่มีคุณใครก็พูดได้ ใครก็คิดได้จริงไม่จริง แต่มันอยู่ข้อที่3ท่านผู้ชมทั้งหลาย คือการลงมือทำ ที่ลูกคนหนึ่งตอบแทนพ่อแม่ ได้ไม่เท่ากัน อันนี้จากประสบการณ์ตรงกันแล้วกัน ไม่เท่ากัน ลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็ก รักพ่อแม่ไม่เท่าท่านผู้ชมทั้งหลายปากอาจจะบอกรัก รักเหมือนกันรักพ่อรักแม่ใครจะไม่รักเรา แต่การตอบแทนนี่ไม่เท่าแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลายลองไปถามพ่อแม่ดูก็ได้พ่อแม่จะตอบเลยบางทีท่านก็จะเหนียมอายตอบ ก็ให้เหมือนกัน ท่านจะพูดรักษาน้ำใจลูกไม่อยู่ต่อหน้าหลายคน แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไปสำรวจตรวจสอบจริงไม่เท่าครับ ยังไงยังไงก็ไม่เท่าถ้ามีการเปรียบเทียบเรียบเรียงคำว่าน้อยกว่ามากกว่าไม่เท่าแน่นอนเพราะฉะนั้นกตัญญูรู้คุณเนี่ยชนะใจพ่อแม่พ่อแม่ก็จะชื่นใจมีความสุข ลูกให้อาหารการกินไม่บกพร่อง ลูกมีเสื้อผ้าผ่อนสบายให้นุ่งห่มตามฤดูกาล มีบ้านให้หลับนอนพักผ่อนหย่อนใจเครื่องอำนวยความสะดวก เรามีอะไรที่สะดวกก็แบ่งปันท่านบ้าง อาจจะไม่แพงอาจจะไม่หรูหราก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ให้เริ่มต้นที่เราว่าเราได้หาให้ท่านเราได้จัดทำให้ท่านให้ท่านอำนวยสะดวกสบายอานิสงส์ผลบุญก็จะส่งให้เราสะดวกสบายท่านผู้ชมทั้งหลายยารักษาโรคสวัสดิการก็แบ่งสรรปันส่วนให้ท่าน เงินทองของใช้ก็ต้องแบ่งให้ท่านอย่าคิดว่าท่านไม่ใช้ใช้อยู่บางทีลูกหลานส่งเงินไปให้ท่านเก็บไว้ให้ก็เงินอีหลานั่นละเงินลูกชายเงินลูกสาวนั่นละ แม่ก็จะเก็บไว้ให้ลูกมันเป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นชนะใจพ่อแม่ให้กตัญญูกระตะเวที 9 ความอดทนแน่วแน่ ชนะใจตนเอง ชนะใจตนเอง ต่อการสิ่งเสพติด ลดละเลิกให้ได้ จะเป็นกำไรของชีวิต ชนะใจตนเองในเรื่องการพนัน ลดละเลิกให้ได้จิตใจเราจะเข้มแข็งประกอบสัมมาอาชีพสุจริตไม่ไปหวังทรัพย์สินเงินทองที่ไม่ได้ทางร้อนๆผิดศีลธรรมกฎหมาย กินอิ่มก็ไม่สะดวกสบายไม่อิ่มท้องอิ่มไส้ทำบุญก็ไม่ได้เต็มที่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความอดทน ความมีสติสัมปชัญญะ จะทำให้เราชนะใจตนเองได้ ชนะอื่นหมื่นแสนก็กลับแพ้ได้ แต่ชนะใจตัวเองเนี่ยชนะใจสิ่งที่มันมักง่าย ขาดระเบียบวินัยก็ฝึกตัวเองให้มีระเบียบวินัย ชนะใจที่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยใช้จ่ายไม่บรรยะบรรยังใช้จ่ายเกินตัว รายได้ต่ำรสนิยมสูงอย่างเงี้ย ก็เอาชนะใจตัวเองต่อไปฉันจะไม่ทำอย่างนั้น เบรกตัวเองห้ามตัวเอง ฉันจะพูดจาให้ไพเราะมากขึ้น ฉันจะไม่ดูถูกครูแอนคนอื่นฉันจะไม่นินทาว่ากล่าวคนอื่น ฉันจะมีความสงบเสงี่ยมระวังตัวเองรวบรวมสำรวมตัวเองให้ดีขึ้นนั่นคือเรามาเอาชนะใจตัวเอง เมื่อเราชนะใจตัวเองเราก็จะเอาชนะกิเลสน้อยใหญ่ที่มันเบียดบังเราคำว่าชนะใจตัวเองคือเอาชนะกิเลสฝ่ายต่ำ ที่ทำให้ชีวิตเราแย่ทำให้ชีวิตเราอยู่ร้อนนอนทุกข์ทำให้เราชีวิตว้าวุ่นขุ่นมัวสิ่งเหล่านั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เอาชนะ กิเลสน้อยใหญ่ ที่มันหมักหมมอยู่ในจิตใจของเรา แล้วให้เป็นคนใจกว้างเขาเรียกเป็นคนคิดกว้างมองไกลใจดีมีธรรมะเสียสละอดทนมีศีลธรรมประจำใจและเราก็จะชนะใจตนเอง อยู่เขาก็รักจากเขาก็อะไรไปเขาก็คิดถึงคนึงหาทำอะไรก็มีชัยชนะทุกเวลา ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรม สาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยท่านผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญในขณะที่อาตมา บรรยายธรรมะก็สามารถส่งดาว จะมีรูปดาวส่งกดส่งคำว่าส่งดาวนะครับเพื่อเป็นการ ร่วมทำบุญกับทางวัด เพื่อกิจกรรมทางพระศาสนาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาจะทำบุญสุนทรทาน รายการอะไรก็สามารถผ่านทางสแกน QR Code บัญชีธนาคารกรุงไทยวัดเจดีย์ที่หน้าเพจวัดเจดีย์ได้ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกน้ำใจและไมตรีที่รับชมรับฟังและร่วมทำบุญสุนทรทานไปด้วยกัน เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร